มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านหรูหลังใหญ่โตที่ต่างจังหวัดของนักร้องนักแสดงตลกมากความสามารถ ทั้งยังทำสวนทำนาแปลงใหญ่ ใช้ชีวิตสุดเรียบง่าย อย่างคุณตั๊กศิริพรอยู่ยอดนั่นเองค่ะ สำหรับคุณตั๊กศิริพรเป็นนักร้องนักแสดงตลกที่อยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนาน เป็นทั้งพิธีกรและกรรมการตัดสินหลายๆรายการ ผลงานเพลงเด่นๆของเธอได้แก่ ฉันไม่ใช่นางเอก ธุรกิจเธอ หมดห่วง ไม่มีฝีมือ ส่วนเรื่องชีวิตส่วนตัวแต่งงานกับคุณนุ้ยเชิญยิ้ม นักแสดงตลกชื่อดัง เป็นคู่รักคนบันเทิงที่ครองรักกันมายาวนานเกือบ ยี่สิบ ปีมีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนคือน้องภู วันนี้เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านหรูของเธอ พร้อมทำสวนทำนา ใช้ชีวิตเรียบง่าย เตรียมไว้สำหรับเกษียณ จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปชมกันเลยค่ะ สำหรับบ้านของคุณตั๊กอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลก หลังใหญ่โตหรูหราไม่น้อยเลยทีเดียว เธอขยันทำงานตัวเป็นเกลียว หัวเป็นน็อต เก็บตังก้อนโตจนมีบ้านสุดภูมิใจที่สร้างจากน้ำพักน้ำแรงได้สำเร็จ บนพื้นที่หลายไร่ เธอเคยเปิดบ้านหลังนี้ แจกอาหารช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนด้วยการนำทีมงานจากกองทุนปันน้ำใจ แม่อ้อย คุณแม่ของคุณตั๊ก พร้อมทีมงานปันน้ำใจ ต่างอิ่มอกอิ่มใจที่ได้ช่วยเหลือชาวบ้านที่เดือดร้อน ส่วนทางจังหวัดก็ส่งเจ้าหน้าที่มาดูแลความเรียบร้อย รวมถึงมีพยาบาลมาดูแลด้วย นอกจากนี้เธอยังอัปเดตเมนูอาหารว่า แจกผัดไทยเจ้าอร่อยของพิษณุโลกค่ะ ใครไม่มีข้าวกิน แวะไปที่บ้านตั๊กเลยค่ะ แม่อ้อยเปิดบ้าน แจกข้าวแจกน้ำค่ะ เชื่อไหมคะ มีบางคนหิวจนเป็นลมเลยก็มี สงสารจับใจ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ ทีมงานตั๊กดูแลอย่างดีค่ะ เรามีพยาบาลมาคอยดูแลด้วย นอกจากเธอจะมีบ้านหรูหลังงาม เปิดบ้านแจกอาหารผู้ที่เดือดร้อนแล้ว เธอยังใช้ชีวิตเรียบง่าย ทำสวนทำนาแปลงใหญ่ โดยเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่า จะทำงานอีกแค่สองปี ก็จะเกษียณตัวเองไปอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกกับแม่ อีกทั้งยังบอกว่า เป็นคนต่างจังหวัด ยังไงก็ยังเป็นคนที่ชอบอยู่ต่างจังหวัด ไม่ชอบกรุงเทพ ไม่ยึดติดกับวงการวงการนี้สอนอะไรหลายอย่าง รู้จักคำว่าชื่อเสียง ตัง ทอง แต่ด้วยความที่มีจิตวิญญาณเป็นชาวบ้าน ชอบต่างจังหวัด รู้สึกว่าเอาแค่นี้เราพอแล้ว สองปีนับจากนี้ก็จะทำตามที่กำลังเราจะทำได้ อยากเก็บตังไว้สักก้อน ให้บุตรและตัวเองยามเกษียณ พอเกษียณแล้วไม่จำเป็นต้องใช้ตังเยอะ เพราะเราไม่ใช่คนฟุ่มเฟือยเรียกว่าพอใจกับชีวิตแล้ว ไม่รู้จะต้องไปดิ้นรนอะไร นอกจากส่งเสียบุตรเรียน เธอได้เผยภาพสวนแปลงใหญ่ที่จังหวัดพิษณุโลก มีเหล่าแฟนคลับมากมายเข้าไปคอมเมนต์ เป็นสวนที่บรรยากาศดีมาก เขียวขจี ธรรมชาติสุดๆ และมีข้อความเล่าว่า เบื่อเมืองกรุง ปีหน้าเตรียมตัวไปบุกเบิกที่ทางที่ต่างจังหวัดละเตรียมไว้สำหรับเกษียณเร็วๆนี้ อยู่กับธรรมชาติดีกว่า อากาศก็ดี ทิวทัศน์ก็สวย พิษณุโลกบ้านเราเป็นบ้านหรูหลังงามในต่างจังหวัดของคนดัง เก็บหอมรอมริบ สร้างบ้านสุดภาคภูมิใจ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักคนบันเทิง ที่หันไปทำการเกษตร ใช้ชีวิตสุดเรียบง่ายในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ